End Credit Superman หมายถึงอะไร คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับ End Credit ของ Superman นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดถึง End Credit เนี่ยก็อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วน รวมถึงเนื้อหาเกี่ยวกับ End Credit เองเนี่ยถ้ายังไม่ได้ดู Superman มามันก็อาจจะเป็นการสปอยครับ เพราะฉะนั้นแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่อาจเป็นสปอย ถ้าใครยังไม่ได้ดู Superman ก็ขอให้ข้ามไปก่อน หรือถ้าใครยังไม่ได้ดูแต่ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรโดนสปอยได้ก็เชิญรับชมคลิปนี้ได้เลยครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในเรื่องซูเปอร์แมนเนี่ยมีเครดิตอยู่สองตัว ซึ่งเจมส์กันเขาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าเครดิตของเขาเนี่ยที่ใส่ในหนังเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้สำคัญเหมือนตอนท้ายเครดิตของ เอ็ม ซี ยู ที่จะมีการเชื่อมโยงไปยังเรื่องถัดๆไปครับเขาอยากให้ End Credit ในจักรวาล ดี ซี เนี่ยเป็นเหมือนของแถมที่ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ครับแบบดูแล้วอาจจะยิ้มๆแต่ไม่ได้มีเนื้อหาที่เป็นการบอกใบ้อนาคตเกี่ยวกับหนังเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเครดิตที่ออกมาภายในเรื่องเนี่ยมันจึงเหมือนเป็นเครดิตที่ไม่ได้มีความหมายอะไรครับแต่ว่าพอเรามาดูกันดีๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความหมายแฝงอยู่ในนั้นก็ได้ ซึ่งมันก็มีคนพยายามวิเคราะห์กันภายในโลกโซเชียลหลากหลายประเด็นนะครับว่าในเครดิตเนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้าง ซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้ เริ่มกันที่เครดิตตัวแรกก่อนนะครับที่เราเรียกว่า mid credit เป็นเครดิตขั้นกลางก่อนถึงตัวสุดท้าย อันนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่าไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้ครับเพราะมันแทบไม่มีอะไรเลย มันก็คืออันนี้เป็นฉากที่ซูเปอร์แมนนั่งอยู่กับคริปโตที่ดวงจันทร์แล้วก็มองกลับมายังโลก ฉากมันมีแค่นี้เลยครับนิ่งๆอยู่แค่นั้นเลยไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราก็เลยวิเคราะห์อะไรไม่ได้มากนักครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีความหมายแฝงที่เขาอยากสื่อก็ได้นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันน้อยไปวิเคราะห์เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการมโนมากจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นขอข้ามมาเลยนะครับ ข้ามมายังตัวเครดิตตัวสุดท้ายเลย เพราะอันนี้แหละตัวสำคัญว่ามันเหมือนจะมีอะไรแฝงอยู่ท้ายเครดิตตัวนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงไปแล้ว ซึ่งถ้าใครดูมาแล้วก็จะทราบกันดีนะครับว่าภายในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Pocket Universe ที่ Lex Luthor เป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งภายในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาได้อธิบายไว้ว่าเจ้า Pocket Universe เนี่ยที่ Lex Luthor สร้างขึ้นมาเนี่ยในการสร้างมันขึ้นมาเนี่ยคำนวณผิดแม้แต่นิดเดียวโลกอาจจะกลายเป็นหลุมดำได้เลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยในการเปิดใช้ Pocket Universe ถ้าเปิดประตูมิติไว้นานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ประตูมันไม่เสถียรและก็เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนขึ้นได้นะครับซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ย Lex Luthor ก็ใช้ความคลาดเคลื่อนตรงนี้ในการเปิด Pocket Universe แล้ว Pocket Universe ก็แตกออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับทำให้การแตกของ Pocket Universe เนี่ยส่งผลให้แผ่นดินด้านบนเนี่ยฉีกออกเป็นสองฝั่งด้วยโดยมี Pocket Universe อยู่ด้านล่าง เป็นการดึงความสนใจให้ซูเปอร์แมนออกมาช่วยเหลือผู้คนครับ Lex Luthor จะได้เริ่มแผนในการจัดการกับซูเปอร์แมนซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยซูเปอร์แมนกับมิสเตอร์เทอริฟิกก็สามารถปิด Pocket Universe ลงได้ แต่มันไม่ใช่ว่าพอปิด Pocket Universe แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าณตอนที่ Pocket Universe ฉีกแผ่นดินออกมาเนี่ยแผ่นดินมันก็แตกออกเป็นสองฝั่ง รวมถึงตึกที่อยู่ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็ฉีกครึ่งฉีกกลางออกมาเต็มไปหมดครับทำให้หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการซ่อมแซมตึกกันตึกที่แยกส่วนออกมาแต่ไม่ถล่มเนี่ยเขาก็มีการเชื่อมติดกลับไป ซึ่งนำมาสู่เครดิตตัวนี้เนี่ยแหละครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากนี้ก็คือเป็นฉากที่ซูเปอร์แมนและมิสเตอร์เทริฟิกกำลังยืนดูรอยเชื่อมตึกที่พวกเขาเพิ่งทำกันเสร็จครับ แล้วพอยืนดูกันไปสักพักซูเปอร์แมนก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมรอยเชื่อมนี้มันไม่เป๊ะ พอเกิดคำถามนี้ก็ทำให้มิสเตอร์เทริฟิกเนี่ยเหมือนเกิดอาการงอนขึ้นมาครับ แล้วก็พูดประมาณว่าแล้วไงมันไม่เนียนแล้วยังไงจะให้รื้อทำใหม่ทั้งหมดเลยไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมิสเตอร์เทริฟิกก็งอนตุ๊บป่องออกไปแล้วซูเปอร์แมนก็เหมือนงงกับตัวเองว่าเอ๊ะพูดอะไรออกไปงี่เง่าเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ dialogue อาจจะไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์มันประมาณนี้ละกัน ซึ่งการพูดถึงความไม่เป๊ะของการพยายามเชื่อมรอยต่อนี้นะครับ คนก็เอามาคิดต่อกันว่า เอ๊ะ มันมีนัยยะแฝงหรือเปล่า ซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกันที่คนคิดวิเคราะห์ไปว่าเจมส์กันพยายามสื่อสารมาถึงเรานะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกก่อนดีกว่าว่าเขาวิเคราะห์กันว่าอะไรนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่าเจมส์กันอาจจะพยายามหมายถึงรอยร้าวของเขากับค่ายเก่าอย่าง Marvel Studio ครับที่เคยขับไล่เขาออกมาอยู่ช่วงนึง เนื่องจากว่าตอนนั้นครับมีกลุ่มคนเนี่ยพยายามไปขุดการใช้โซเชียลเก่าๆของเจมส์กันว่าเคยมีการเล่นมุกเหยียดเพศ มีการเล่นมุกเกี่ยวกับเด็กที่ไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับการแบนเจมส์กันเกิดขึ้น Marvel Studio จึงลงดาบด้วยการขับไล่เจมส์กันออกจากโปรเจกต์ต่างๆครับรวมถึงการกำกับการเดียนภาค สาม ด้วย ทั้งๆที่โพสต์เหล่านั้นที่มีคนขุดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโพสต์ที่เก่าหลายปีมากๆแล้วครับ จริงๆมันไม่ควรเอามาตัดสินทัศนคติในปัจจุบันแล้ว แต่อย่างไรก็ตามการปลดเจมส์กันมันก็เกิดขึ้นใน Marvel Studio ครับแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหลังจากกระแสเริ่มซาลงแล้วเจมส์กันก็ได้มีการไปกำกับ The Suicide Squad ให้กับ ดี ซี แล้วเนี่ย Marvel ก็เชิญเจมส์กันกลับมากำกับ Guardian ภาค สาม ครับ คนก็มองว่าเอ๊ะไอการพูดถึงรอยแตกรอยเชื่อมตรงนี้เนี่ยมองว่ามันเป็นรอยร้าวระหว่างเจมส์กันกับ Marvel ที่พอมันแตกกันไปแล้วแล้ว Marvel พยายามเชิญเขากลับมาเพื่อเชื่อมกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับแม้ว่าเขาจะกลับไปทำหนังที่ยอดเยี่ยมอย่าง Guardian of the Galaxy ภาค สาม ออกมาให้ Marvel Studio ได้แต่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วทำให้สุดท้ายเจมส์กันออกมาแล้วก็กลายมาเป็น ซี อี โอ ของ ดี ซี ในที่สุดครับนี่คือประเด็นแรกที่มีคนพูดถึงแล้วก็พยายามวิเคราะห์ไว้จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับซึ่งก็น่าสนใจดีครับทุกคนคิดว่ายังไงครับประเด็นนี้ใช่สิ่งที่เจมส์กันพยายามจะสื่อสารไหมซึ่งถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันนะครับที่มีคนพยายามวิเคราะห์พูดคุยกันเนี่ยหลายคนก็มองว่าการพูดถึงรอยเชื่อมที่มันไม่ค่อยเนียนเนี่ยมันหมายถึงจักรวาลใหม่ที่เจมส์กันพยายามสร้างขึ้นมานี่แหละครับแล้วก็หมายถึงหนังซูเปอร์แมนเรื่องนี้ด้วยโดยเขามองว่าการพูดว่ารอยเชื่อมนี้มันดูไม่เนียนมันและดูไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นเหมือนการสื่อสารจากเจมส์กันที่บอกกับเราคนดูว่าเขารู้ตัวนะว่าจักรวาลที่เขาพยายามสร้างรวมถึงหนังเรื่องซูเปอร์แมนเนี่ยมันยังไม่ได้ดีที่สุดมันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกการที่เขาพยายามเข้ามาซ่อมแซมจักรวาล ดี ซี ที่มันเคยเละเทะมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะซ่อมได้ไม่เนียนหรอกแต่เขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำออกมาได้แล้วในฉากนั้นซูเปอร์แมนจึงเป็นเหมือนตัวแทนของคนดูอะครับที่ถามว่าเอ๊ะที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบหรือเปล่าส่วนทางฝั่งของมิสเตอร์เทริฟิกเองก็เป็นเหมือนตัวแทนของเจมส์กันหรือว่าตัวแทนของผู้สร้างนะครับว่าเขารู้ดีว่ามันไม่ perfect สุดท้ายแล้วมันยังไงครับมันก็เป็นการเหมือนการประชดประชันเล็กๆว่ามันออกมาไม่ perfect แล้วยังไงจะต้องรื้อตึกทำกันอีกรอบไหมก็เหมือนจะสื่อสารว่า จะต้องรื้อหนังรื้อโครงสร้างรื้อจักรวาลสร้างกันใหม่อีกรอบไหมถ้าต้องการความ perfect ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งโดยส่วนตัวผมผมก็คิดว่าเอออันนี้เนี่ยเข้าท่าอาจจะเป็นสารที่เจมส์กันพยายามสื่อสารกับเราจริงๆโดยทั้งสองเรื่องที่คนพยายามวิเคราะห์กันเนี่ยผมคิดว่าอันหลังเนี่ยเข้าเขามากกว่าครับแต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นนัยยะที่มันบ่งบอกได้ทั้งสองแบบเขาอาจจะพยายามสื่อสารออกมาทั้งสองแบบในฉากฉากเดียวก็ได้นะครับแล้วทุกคนนะครับคิดว่าในฉากนี้เนี่ยมันมีนัยยะแฝงในแบบไหนกันแน่หรือว่าจริงๆแล้วทุกคนคิดว่ามันไม่มีนัยยะแฝงหรอกพวกเราคิดมากกันไปเองคนดูคิดมากกันไปเองคิดเห็นยังไงลองพิมพ์เข้ามาคุยกันครับส่วนเราก็อย่างที่บอกไปว่าเราคิดว่ามันเป็นในรูปแบบหลังที่เจมส์กันพยายามบอกกับเราว่าเขารู้ว่าจักรวาลที่สร้างขึ้นใหม่มันไม่สมบูรณ์แบบครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ทำได้ดีที่สุดอย่างที่มันควรจะออกมาแล้วซึ่งมันก็อาจจะมีบ้างแหละที่คนนั้นไม่ชอบตรงนี้คนนี้ไม่ชอบตรงนั้นยกตัวอย่างอย่างตัวผมเองครับต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยผมชอบหนังเรื่องซูเปอร์แมนมากๆแต่ว่าส่วนที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็มีครับผมไม่ชอบในส่วนของอัลตร้าแมนเพราะรู้สึกว่ามุกนี้เนี่ยมันถูกใช้บ่อยซึ่งผมมีการคาดเดาไว้ก่อนอยู่แล้วว่าอัลตร้าแมนจะเป็นอะไรยังไงซึ่งพอเฉลยออกมาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับที่คิดไว้แต่ดีที่มันมีลูกเล่นมากกว่าที่ผมคิดไว้มันก็เลยดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายังไงก็ตามครับผมก็ยังไม่ค่อยชอบอัลตร้าแมนแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือผมคิดว่าน้ำหนักในการเล่าเรื่องเรื่องราวของคลาร์กเคนในฐานะนักข่าวกับความสัมพันธ์ของกลุ่มคนต่างๆในสำนักข่าว Daily Planet มันแลดูเบาบางไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็นจุดที่แอบเสียดายเล็กๆน้อยๆแต่อย่างที่เราเห็นครับว่าสุดท้ายภาพรวมมันออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบมันครับแม้ว่ามันจะไม่ perfect ก็ตามและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับเป็นการพูดคุยกันสั้นๆว่าเอ๊ะ End Credit ของ Superman เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่เราอาจจะไม่ได้สรุปให้นะครับว่าสุดท้ายแล้วมันหมายถึงอะไรเพียงแต่มีการให้ทัศนะไปว่าส่วนตัวเราเราคิดแบบนี้เท่านั้นซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าใครคิดเห็นอย่างอื่นเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ